นี่นะครับ เข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ M6 สวยๆนะครับผม ก็มากับความร่มเย็นนะฮะ มากับสายฝนเลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวฝนเบาแล้วนะฮะ จะพามารีวิวนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะฮะ เราก็พามารีวิวกันต่อนะครับผม เป็น M6 นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่หลังจากที่เห็นไกลๆแล้วแชสซีนี่สวยมากนะครับผม อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเดินดูกันครับผม นี่ เป็น M6 นะครับผม ตัว M6 แท้เลยนะฮะ หัวเดิมๆนะครับ ก็เดี๋ยวมีใส่กันชนให้นะครับผม เก็บงานให้ อ่า พาดูภายในนี่ โอ้ภายในก็โอเคเลยนะครับผม เป็นเกียร์สายด้วยนะ นี่ อ่า ฝ้าหลังคาเป็น วี ไอ พี นะครับ นี่เบาะนอนนิ่มๆนะฮะ นิ่มๆเลย น่านอนมาก แอร์เย็นๆนี่น่านอนเลยนะครับ โอเค อ่า พาดูแท็กซี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อนะฮะ เอฟ เอ็น นะฮะ หกสองเจ็ด พี เอ็น ซี นะครับผม ตัวแท้เลย อ่า นี่นะครับ เป็นกระบอกดำเดิมๆนะฮะ ไม่มีลั่นเลยนะครับผม แท็กซี่สวยนะครับ อ่า เดินดู อ่า นี่ สวยงามนะครับ แท็กซี่ใหญ่มาก นี่ครับ แห้งๆเลย เดิมๆ ช่วงท้ายไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีเยิ้มเลย ขับมานิ่ม ลานกระบะนี่ไม่มีลั่นเลยนะครับ บูทเต็ม อ่า บูทแน่นๆนะฮะ พาดู พาดูพื้นข้างในนะฮะว่าเป็นยังไงโห ดินยังอยู่เลยนะครับผมดินโคด้วยนะฮะยกดำไม่ร่วงด้วยนะ นี่ อ่า ฝาท้ายนี่เราขึ้นใหม่ให้นะครับผม ฝาท้ายขึ้นใหม่ให้นะครับ อ่าสภาพตอนนี้นะก็เดี๋ยวถอดขึ้นใหม่ให้นะครับผม แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะสามารถทักมาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับผม จะทำก็ สีกระบะนะครับผมขึ้นฝาท้ายใหม่นะครับแล้วก็ เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับทำไฟเช็คแอร์ให้นะครับผมคันนี้พร้อมใช้เลยนะครับเครื่องดีนะครับคัสซีสวย อ่านี่คัสซีสวยนะฮะ อืม กระบะก็โอเคนะครับเป็นข้างเรียบนะครับผม นี่ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม นี่ครับโอเคครับวันนี้นะครับก็พามารีวิวคร่าวๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปทุกๆวันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ